เรากำลังโหลดอยู่ สองก็ไม่มีไอ้สัตว์ เหี้ย ไอเบสเป็นไหนวะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ไม่น่าเชื่อ ไฟเรื่องแสงเลย โอ้ยตัวละครนี่มาเป็นอ้วนเลยหัวนี้ ชิบหายแล้วนะจ๊ะ ปืนกูไม่มี เล่นเฮียอะไรดีนี่ มีแต่ไม่ใช้ เล่นอะไรดีวะ อาร์คเอ้ยคิดนี่ไม่เล่นดีกว่าเล่นอาร์คดีกว่า2 วัน
All right, let's move out.
ที่เหลือกูเก็บเอาไว้เว้ยคิดอะไรอย่างนี้กูไม่ใช้ ปืนในตำนาน
Double kill.
นี่ไง ดาวกระจาย ลายงู เดี๋ยวกูจะซื้อเก็บไว้หมดเลยทุกปืนเลย
Triple kill.
เยอะ ไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมอง ละครสองคนเนี่ย อยากบอกว่า ไอ้ไนท์มันก็เล่นอยู่ ห้องไม่ว่างกูตามมึงอ่ะ เล่นคนเดียวก็ได้วะ งั้นแดกมาม่าพางอ่ะเล่นดาวเท้าดีกว่า อยู่คนเดียว อยู่ยังไง วาเว
Double kill.
ห้องไม่ว่างอ่ะมึงเล่นอยู่ห้องไหนอ่ะ ไม่มีใคร ยังไง วาเว
Triple kill.
ออนอคุย รอนานแล้ว รอมานาน หาไม่เจอ เด็กเท อยู่ที่ไหนใครจะไปรู
Chain Killer.
้ ใช่แล้วคงต้องยืนเว